นายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะมีกำหนดการจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็หนองคายในวันนี้นะคะเพื่อติดตามผลการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมาซึ่งหลายจังหวัดเนี่ยในภาคอีสานก็ได้รับผลกระทบนะคะเยอะเลยนอกจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะติดตามการดำเนินนโยบายด้านศิลปวัฒนธรรมด้วยซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเพื่อนำไปใช้ในการติดตามนโยบายในการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยค่ะจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะไปเป็นประธานในประเพณีออกพรรษาแล้วก็บั้งไฟพญานาคโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร่วมในพิธีบวงสรวงบูชาพญาพิสัยสัตว์นาคราชสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะจังหวัดหนองคายเนี่ยก็ได้กำหนดจัดงานประเพณีออกพรรษาแล้วก็บั้งไฟพญานาคโลกประจำปีนี้เนี่ยระหว่างวันที่ สิบเจ็ดเอ่อขออภัยค่ะ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ในพื้นที่ หก อำเภอริมโขงค่ะได้แก่อำเภอเมืองหนองคายอำเภอท่อบ่ออำเภอโพนพิสัยอำเภอเมืองศรีเชียงใหม่อำเภอสังคมแล้วก็อำเภอรัตนวาปีซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะเดินทางมาร่วมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยก็จะช่วยสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้อีกด้วยค่ะ
อืม ครับ